ท่านอาจารย์ ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่ต้องห่วง ข้ายังไม่ตาย ท่านอาจารย์ ทางที่ท่านบอกไปมันไม่ใช่ไปเมืองหลงเฉินไม่ใช่เหรอ แน่นอน สถานที่ที่เจ้าหนุ่มนั่นไปคือหุบเขาซากมังกร เป็นพื้นที่ต้องห้ามของดินแดนโอสถแห่งนี้ ที่นั่นเต็มไปด้วยสัตว์อสูรและสัตว์ร้ายทุกชนิด หากมีคนเข้าไปที่นั่นก็ไม่มีใครได้กลับมาอีกเลย ฮ่าฮ่าฮ่า หุบเขาซากมังกร ผู้ชายคนนั้นจะต้องตายอย่างแน่นอน เดินมานานขนาดนี้ยังไม่เห็นชายแดนเลย ไอ้แก่นั่นหลอกข้างั้นรึ หือ นั่นมัน นี่มันซากกระดูกมังกรงั้นเหรอ ทวีปแห่งนี้ไม่มีมังกรมานานนับพันปี และกระดูกมังกรเป็นสิ่งของหายากมากจริงๆ มีข่าวลือว่ากระดูกมังกรมีพลังวิญญาณมหาศาลอัดแน่นไว้ แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้ข้าเป็นคนไร้ประโยชน์ไปแล้ว ไม่เช่นนั้นกระดูกมังกรนี้คงเป็นสมบัติวิเศษที่สามารถให้พลังบ่มเพาะของข้าก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดได้แน่ นี่มันสัตว์อสูรอะไรกัน
นี่ก็ผ่านมา100 ปีแล้ว ในที่สุดก็มีคนมาที่นี่ มีกลิ่นสายเลือดของบรรพบุรุษบรรพกาลอยู่ด้วย น่าเสียดายที่มันได้หายไปแล้ว
เจ้าเป็นสัตว์ประหลาดอะไรกัน ทำไมเจ้าถึงสามารถพูดได้
ฮ่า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  ข้าไม่ใช่สัตว์ประหลาดอะไรทั้งนั้น แต่ข้าคือคนที่จะมาให้พลังงานแก่เจ้า ด้วยสายเลือดบรรพบุรุษมังกร เจ้ามีคุณสมบัติที่จะได้รับสืบทอดทักษะลับพสูตรแห่งมังกร
สืบทอดทักษะลับพสูตรแห่งมังกร อะไรกัน ข้าไม่อยากได้
เจ้าไม่มีสิทธิ์เลือก มีแต่ต้องรับของขวัญชิ้นนี้เท่านั้น
ว่าไงนะ